สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาว่ากันตอนเช้าๆแล้วเนาะไปเนาะอ่าเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปจะไปเปิดร้านนะครับ นะพาพี่น้องย่างเบิงแปลงผักกันหน่อยนะครับ จากการนำเสื้อดินขุยไผ่มาใส่นะครับ พี่น้องนะครับเฮ็ดให้ผักเข้ามีผลจังไดนะครับ ส่วนผักแปลงนี้จะบ่ทันได้ใส่เนาะเดี๋ยวยายแก้วจะเอ่อเอามาใส่อัน <coughs> แปลงผักคะน้าแทนนะพาไปเบิ่งไอ้มะเขือเทศกับมะพริกพี่น้องนะครับ ผลการตอบสนองของปุ๋ยดินขุยไผ่นะครับ จากการที่สังเกตด้วยตาเปล่าก็จะเห็นว่ามันงามนะครับพี่น้องมันงามนะครับ ขึ้นวืดๆเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีการนอกจากจะมีปุ๋ยแล้วครับ ยังมีเสื้อจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เสริมกันเข้าไปอีกนะครับพี่น้องนี่นี่นี่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่นี่นี่ตกพุ่มแล้วครับนี่ก็จะเสาทุ่งใส่ไปวางมือสองมือนะครับนี่พี่น้องตกพุ่มแล้วครับนี่พี่น้องนี่ทิ้งเลยพี่น้องนะครับมะพริกแต่ก่อนมะเขือเทศนี่สิท่วมมะพริกบัดนี้ต้นมะพริกท่วมมะเขือเทศแล้วครับ แต่สังเกตเห็นว่าได้ผลจริงๆนะครับ ตอนนั้นใบเหลืองๆก็กลับมาเขียวนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าเฮาได้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่เฮ็ดเองนั่นแหละนะครับอ่ะคันท่านได้ <coughs> เห็นอย่างนี้แล้วก็เฝ้าหาได้อบ่เนี่ยเฝ้าหาดินขุยไผ่มาไว้ถ้าใส่นะครับพี่น้องนะครับเฝ้าหาดินขุยไผ่มาไว้ถ้าใส่โดยเอามาเพาะขยายเสื้อนี่แหละแล้วก็ใส่คือคนใจชาวทุ่งผ้าเฮ็ดนะครับพี่น้องมีล่ำเขามีอ่าปุ๋ยหมักที่เป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้หามาไว้อีกบ่เนี่ยจะได้หามาเฮ็ดไว้อีกนะครับขุยไผ่นะครับพี่น้องซึ่งกอไผ่กับบ่อึดบ่อยากนะครับข้าเจ้าก็คงจะบ่แพงเนาะไปกวดกวดกวดใส่กระสอบมาเอาดินของเขามานะครับ มาแล้วก็มาเพาะอ่าบางท่านบ่มีกระบะปูนคือคนใจชาวทุ่งจะเพาะใส่ไอ้กองใส่กับพื้นก็ได้ครับพี่น้องแต่แต่อยากให้เอาอันมีแนวห้องจักหน่อย มีเนื้อปูจักหน่อยถ้าเป็นพื้นซีเมนต์ก็บ่ต้องปู ถ้าเป็นดินธรรมดาก็ควรจะมีผ้ายางปูจักหน่อยนะครับคลุกใส่กันดีๆ แล้วก็รดน้ำให้พอซุ่มกำพอดีติดมือแน่บ่ติดมือแน่นะครับ แล้วก็คลุมด้วยผ้าใบนะครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับผ่านไปสี่ห้ามื้อนะครับเฮาก็จะได้ดินขุยไผ่ที่มีเสื้อล่าขาวอากลากเต็มอยู่นะครับ เอาต่อมาเดี๋ยวสิเดี๋ยวมาใส่กับคะน้าแปลงนี้บัดนะครับ หลังจากบงไปแล้วนะครับ ยังยังบ่ทันใส่พี่น้องนะครับ เหลืออยู่ครึ่งกระสอบแล้วจะให้ยายแก้วเอามาใส่แต่ยายแก้วจะทำคลิปปันเบิ้งนะครับ เขาเบิ้งคลิปยายแก้วแฟมิลี่เนาะนะครับ ส่วนผักเส้นนี้นะครับ หลังจากตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วจังสี่จึงจะใส่นะครับ พี่น้องนะครับ ตัดไปกินแล้วมันจะเหลือต่อจังสี่นะครับเขาก็จะใส่บำรุงเลยนี่นะครับ แทรกไปทางนี้โดยการลิใบแก่ทั้งใต้นี้ออกเนาะนะครับเขาก็หวาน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 แล้วก็รดน้ำตามนะครับสำหรับดินขุยไผ่นะครับนี่นะครับหวานหวานใส่เนี่ยรู้สึกว่างามนะครับผักหอมป้อมใหญ่ครับหอมป้อมนะครับปลูกมาได้ยี่สิบกว่ามือนะครับเฮาก็สิได้กินแล้ว เนื่องจากว่า <coughs> ใส่ใจดีเนาะนะครับน้ำในถึง ตามที่บอกไปก็คือนาแล้งนะครับพี่น้องนี่นี่นี่เห็นว่าผักคะน้าที่ยายแก้วปลูกใส่ กล้องโฟม นะครับดินขุยไผ่ทื่นใส่นี่นะครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ ได้บกี่มือนี่พี่น้องนะครับนี่ นะครับได้หาหกมือเองนะครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับพี่น้อง แล้วก็มาเสริมด้วยดินขุยไผ่นี่นี่เหลืออยู่เท่านี้แหละนะ เหลือเท่านี้แหละเดี๋ยวไปจะใส่แปลงขนาดแปลงนั้นเนาะนะครับถ้ามีไรจริงๆเฮาโรยรอบๆต้นไม้นะครับโดยเฉพาะต้นผลไม้รากไม้เฮานี่ก็จะช่วยเสริมให้ต้นไม้จะเริ่มเติบโตดีขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามันจะช่วยให้พืชเอาปุ๋ยไปกินได้เยอะขึ้นจากเชื้อราตัวหนึ่งนั่นก็คือไมคอไรซ่านะครับพี่น้องนะครับเข้าใจกันดีเนาะ มีหลายท่านถามมาว่าเฮ็ดขายบ่ซั่นอ่ะคงจะเป็นโอกาสต่อๆไปนะครับให้พร้อมก็หนีก็เนาะสำหรับ ปุ๋ยหมักขุยไผ่นะครับปุ๋ยหมักดินขุยไผ่นะครับให้พร้อมก็หนีก่อน นะครับเตรียมสถานที่สถานที่กำลังพ้นซะก่อนช่วงนี้ยังบ่มีไผพี่น้องนะครับ ก็ตามที่บอกพี่บอกน้องไปว่า คนงานร้านขายของกัน ไป เปิดอาลาดแล้วนะครับจะต้องได้กลับไปดูแลร้านคือเขา นะครับเพราะว่า มีไผเบิงนะครับลูกชายลูกสะใภ้เขาก็มีงานประจำของเขาอยู่ นะครับส่วนร้านขายของนะครับเขาก็ มอบหมายให้เช่าทุ่งดูแลก็ต้องได้กลับไปเบิงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาบรรยากาศเช้าๆฝากพี่ฝากน้องตอนเช้าๆนะครับผ้าเลาะผ้า เลาะหัวเลาะสวนเบิงนะครับ กะเพรากะเพราก็เริ่มแก่แล้ว ผักหอมในทอพี่น้องผักหอมในทอนี่ก็ใส่เฮือนได้นี่นะครับ กำลังขึ้นกำลังงามเลย เดี๋ยวไปเขียวเป็นตะสะอ่อนพี่น้องนะครับ น้ำถึงปุ๋ยถึงเนาะได้กินแน่นอนนะครับ ส่วนโรคแมลงเขาก็มีแต่การป้องกัน นะครับมีการป้องกันโดยการนำสมุนไพรนะครับที่มีอยู่ในพื้นที่มาใส่นั่นก็คือตะไคร้หอมใส่ตะไคร้หอมอย่างเดียวนะครับพี่น้องบ่มีเขาก็บ่ใส่นะครับ มีตัวหนึ่งสองตัวซึ่งบ่ ทำลายให้เสียหายจนเกินไปเขาก็บ่ใส่นะครับเพื่อ ป้องกันรักษาระบบนิเวศไปในตัวนำ นะฮะ <coughs> รักษาระบบนิเวศไปในตัวบ่แม่นจักมีบ่มีสีดะหะห้ามก็บ่แม่นนะครับพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อแมลงที่เป็นประโยชน์ กับพืชกับผักเขาก็ก็ยังมีอยู่นะครับพี่น้อง ก็ยังมีอยู่นะครับต้อง ดูแลแบบพึ่งพาอาศัยกันนะครับพี่น้องเขาบ่ทำลายเฮาเฮาก็บ่ทำลายเขา เขาทำลายเฮาเฮาทำลายเขา ล้างแค้นบ่จบบ่สิ้น <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเจ้านั้นก็ตัดไปกินละ เดี๋ยวจะแกจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ดอกตัดผักนะครับนี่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 ซ้ำนี่พอดีกินเลยนี่นะครับจะให้มันแก่กว่านี้มันสั่นมันสิเหนียว แต่ตอนนี้กำลังกรอบกำลังอวบกำลังเป็นแต่แซ่บ ถ้าแม่นคนกับประมาณสิบหกสิบเจ็ดว่าจัง <laughs> บ่ลาบ่สิบเจ็ดบ่เป็นตาย้านบ่เห็นบ่เขาโดนสิบเจ็ด <laughs> นะครับพอพอดีกินแล้วเนาะผัก กินท่านบ่บัดนะครับพี่น้องนะครับ ผมคนว่าขายให้แน่ผมว่าโอ้ก็เฮากินในหัวในสวนนี่แหละครับก็แบ่งกันไปครับบ่บ่ซื้อบ่ขายล่ะนะครับซ้ำสีลวกสีต้มสีแก้ว นะครับกับปั่นกันไปเนาะแบบ เอาวิธีเดิมๆเฮาแบบบ้านๆเฮากลับขึ้นมาใส่ให้เรามีหยังกับปั่นกันกินอย่าปั่นกินกันว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ งามเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแปลงผักปลอดสารพิษนะครับ ว่าเต็มปากว่าปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องสำหรับผักของเรา อ่ะมะม่วงกัน กำลังดอกนะครับอ่ะปีนี้ก็คือสิอุดมสมบูรณ์อยู่ดอกพอได้กินอยู่บ่นี่มีเวลามาเฮ็ดมาเบิ่งนะครับ เอาคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องแพทย์เท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพอกันไม่ฝาก กดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับจะว่างๆจะได้มาพอพี่พอน้องอีกคือเก่าเดี๋ยวได้ดินขุยไผ่อะไรพาพี่น้องเฮ็ดอีกเอาแบบละเอียดละเอียดเป๊ะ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 แบบนี้นะครับ พาพี่น้องเฮ็ดแบบละเอียดเป๊ะๆเลยนะครับพี่น้อง <coughs> สำหรับจุลินทรีย์ต่างๆก็ยังใส่ที่เก่าสังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงก็ นับไปใส่ที่เก่านะครับพี่น้องเมื่อไหร่ก็เอา มาหด บักพร้าวนะครับ กับปรากฏว่าโอเคถอดยอดขึ้นอีกแล้วสำหรับบักพร้าวเฮา นะครับได้สังเคราะห์แสง นี่พี่น้องนะถอดยอดดูๆนะครับ นี่นะครับ สังเคราะห์แสงถังนั่นที่เพิ่นเปลี่ยนเป็นสีเขียวนั่นแหละนะครับเมียนเลย นะครับพี่น้องเทโจกโจกโจกซะเลยบ่กล่องบ่แกงบ่ผสมผสมละ อ่ะ อ่ะตัวนี้ก็ย่าน ย่านได้เอาไปหดในฝ้าวแดง อ่ะนี่ครับพี่น้อง เฮ็ดเราต้องใส่ด้วยบ่อยเพราะมันเฮ็ดโซ่ซื่อๆนะครับ อ่ะถอดยอดเรื่องมะพร้าวเฮานะครับ ชะอมชะเอมตัดไปมือสองสามมือนั่นสิได้ตัดอีกแล้วนะครับ ก็ย้อนว่า เฮาดูแลดีมีน้ำพอปุ๋ยให้นะครับพี่น้อง ก็อุดมสมบูรณ์นะครับเอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ